สวัสดีค่ะ พ้อกับช่อง บ้านเราเท่ากับสุข บายหนูนาแฟมิลี่จ้ะ มื้อนี้ออกมาหน้ายายซื่น มาหยังวะติ มาเก็บบักถั่วจ้ะ มาหาเก็บผัก เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งสวนบักถั่วยายซื่น สวนบักถั่วบักแตง ไป มาแล้วสิพาไป
มันสิเอาไก่มาใส่กะละมังแตง
บักฮุ่ง เอ้ย บักฮุ่งพะนะ <laughs> แตงกวายายซื่นพี่น้องเอ้ย ปลูกรอบที่สองเลยนี่ แตงกวายายชื่น ดกมาก หน่วยใหญ่แล้ว พอเก็บแล้วก็มี เดี๋ยวมาเบิ่งใกล้ๆ ทางนั้นมันย้อนแสง มันบ่ค่อยเห็น แล้วเบิ่งดูล่ะ โอ้ย ดกคักดกแน่ เบิ่งดู อันเนี้ยจริงๆ ถ้าจะปล่อยไว้ต่อก็ได้อยู่นะ แต่ว่าสิเก็บมื้อนี้แหละ หน่วยใหญ่ๆ จังซี้
เก็บเอาเฉพาะลูกที่มันพอกินเอาไปตำน่ะหนู
เอาไปตำกินสวยนี่นะ เบิ่งดู เบิ่งดู หมู่หน่อยๆ กำลังขึ้นกับบักหลายหนึ่ง พู้นน่ะ อันนี้คือแตงกวา พันธุ์อะไรไม่รู้ พู้นน่ะ เป็นดอกกะหลายเด้นี่พี่น้อง เบิ่งดู รอบที่แล้วเราปลูกลงขี้ดินเนาะ บาดนี้มันบ่ค่อยงามปานนี้นะ เบิ่งพุ้น มันบ่ค่อยงามปานนี้แหม รอบนี้มัน รอบแรกเราโละออก โละออกแล้วเราก็เลยมาปลูกใส่อันถุงปลูกแสนดีนี่จ้ะ เสร็จแล้วเราก็เอาอันปุ๋ยขี้ไก่ฮองก้น แล้วก็พอแต่มันใหญ่ขึ้นมาแหน่ เราก็เอาปุ๋ยขี้ไก่ใส่อีก แล้วเบิ่งดู โอ้ย งามคัก กับอันนี้เห็นบ่นี่ เราตัดยอดออก ตัดยอดออกเพื่อให้มันแตก ให้มันแตกยอดออกไปหลาย บัดนี้มันก็สิมีหม่องเกิดหน่วยหลายเด้บัดนี้ เทคนิคของการทำผลผลิตให้ได้เยอะก็นี่แหละจ้า พอตั้งแต่มันโป่งยอดออกมานี่เห็นบ่ นี่นี่ เบิ่งต้นนี่นี่ อันนี้คือเราตัดยอดออก พุ้นน่ะ เบิ่งหน่วยหน่อยๆ ตัดยอดออกแล้วมันก็แตกออก เห็นบ่ เบิ่งดูงาหนึ่งออกจะว่าจักยอดมัน พุ้น สามสี่ยอดพุ้นน่ะ เนี่ยเห็นไหม นี่นี่ ตัดออกได้นี่ นี่ตัดยอดออกแล้วมันก็แตกออกเห็นไหม เนี่ย มันก็แตกออกอีก เต็มเลย โอ้ ดอกดกแฮง ปลอดสารพิษเด้อจ้า บ่ได้ใส่ยาฆ่าแมลงเด้นี่ เนี่ยเบิ่งเด้อ จักปลอดบ่ปลอดแล้วเบิ่งนี่ ใบจนว่าสอยหมดนี่ ฮอยแมงกิน นี่นี่แมงนี่ล่ะนี่เห็นบ่ ปลอดสารพิษของแท้ 100% นี่ ไต่ง่มๆ อยู่อันแมงเต่าทอง จัดการมัน นี่ เอาเลื่อยแม่ไปเก็บ ยายมาเล่นเลื่อยเจ้า
ไม่ต้องแบกมาวางไว้คนเก่งของแม่
อันนี้แล้วปลูกที่หลังจ้ะ อันหมู่นั่นปลูกก่อน ปลูกก่อนประมาณสัก 2 อาทิตย์นี่แหละ อันนี้ปลูกนำก้น นี่ หมู่นี้บ่ทันได้ออกดอกออกหน่วย แต่ว่างามบ่แพ้กัน แล้วเบิ่งจ้ะ เห็นปะ เราตัดออก เราตัดยอดมันออก มันก็แตกขึ้นมาหลายหลายงา เห็นบ่ พอมันแตกขึ้นมาหลายงาปุ๊บ มันก็สิแผ่ไปไกล มันก็สิแผ่ไปไกลแล้ว เสร็จแล้วมันก็สิมี มันก็สิเลื่อย เลื่อยกิ่งไปหลายอัน มันก็สิมีหม่องให้มันเก็บหน่วยหลายได้บัดนี้ เห็นปะ โอ้ย ทางนี้ก็งามบ่ งาม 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 วันนี้จะพามาดูแตงก่อน สวนเราวันไหนมีซ้ำนี่เด้อจ้า เบิ่งดูนี่ อันนี้ก็เป็นข้างบวบ ข้างถั่ว ข้างบักน้ำเต้า เห็นบ่ บักน้ำเต้าห้อยต้นเต้นอยู่เทิงบักบวบ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้จะพามาดูแตงก่อน จะมาเก็บแตง พู้นน่ะ มึงดู ลูกกับหลานข่อยกับพู้น พ่อใหญ่เพชรกับตำตัดหญ้าอยู่พู้น มาดูจ้ะ โอ้ย อยู่นี่ พู้นน่ะ โอ้ย เก็บ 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 พู้น ยายซืน
ใส่ปุ๋ยบักถั่ว
กำลังใส่ปุ๋ยบักถั่ว อันนี้ปุ๋ยอะไร
15
ปุ๋ยสูตร 15 15 ปุ๋ยกินผล เขาให้ใส่สูตรเท่า สูตรเสมอ
ใช่ สูตรเสมอ
15 15 15
บักถั่วเก่าแต่มันมีอยู่ก็เลยใส่ไปแต่เก็บตำ ซ้ำบักถั่วมันไง
บักถั่วนี่จนว่าใกล้สิหมดหุ่นแล้ว <laughs> เพราะว่าปลูกไว้ก่อน
ไม่ใช่หลาย
ทางเทิงนี่ก็บักบวบ บักบวบหอม
ว่านเขามาสร้างมาลอยหนึ่งเก็บไปเขา
มาเบิ่งทางนี้จ้ะ ทางนี้ก็จะเป็นค้างถั่วปี ทางก็เฮ็ดแล้ว เฮ็ดแล้วอาทิตย์ว่าหันนี่ นี่ค้างถั่วปีเห็นปะ สวยเลย ตอนนี้กำลังเพาะอันต้นบักถั่วอีกอยู่ เพราะว่าอันเพาะแล้วมันเหมือนมันบ่พอ ก็เลยเพาะสิเอามาวางแถวทางในนี่แหละ มันก็บักเขือ มะเขือคางกบ มาสันว่า ดู ดกดีคือหยังนี่เด่น คุณอาจารย์หน่วย
ตามออเดอร์ ออเดอร์มันเลย 20
ปลูกกินพี่น้องเอ้ย ปลูกกิน เหลือกินก็ขาย ก็พอได้ขายอยู่ดอกคนก็สั่งผู้ละ 20 30 อยู่ ห่าลางมื้อก็บักเขือ ห่าลางมื้อก็บักบวบ ห่าลางมื้อก็บักน้ำ มื้อวานบักน้ำออเดอร์ 100 ว่าติ เอาไปส่งแวงใหญ่
ใช่
อันนี้บักพริกอีหยังยาย
บักพริกจินดาแดง
พริกจินดาแดง
กำลังออกดอก
กำลังสิออกดอกจ้าพี่น้อง เบิ่งเบิ่ง
ปลูกทุกอย่างจริงเลย
เนี่ยเห็นไหม ปลอดสารพิษ 100% อยู่นี่ยังมีแมง <coughs> แมงตัวเหลืองๆ นี่ แมงอะไรไม่รู้ แต่ปานนั้นก็งามอยู่ เบิ่งดู นี่ก็ปลูกใส่ถุง ถุงขาวๆ ที่เห็นนี่คือถุงปลูกแสนดีเด้อจ้า กะเป็นถุงปลูกที่ใช้ได้ดีเลยแหละ ทน เพราะว่าเคลือบสารกันรังแสง UV มาแล้ว ทนทาน ใช้ได้โดน แล้วก็ระบายน้ำระบายอากาศได้ดี นี่จ้ะ ถ้ามันว่าเฮาปลูกหมู่นี่เสร็จแล้ว เฮาโละถิ่ม เฮาเทดินออกไปผสมใหม่เนาะ ไปปรุงดินใหม่ เฮาก็ยังสามารถเก็บถุงไว้ใส่ได้อีกอยู่เด้นี่ นี่ แล้วก็ข้อดีของมันอีกอย่างหนึ่งเนาะ ก็คือเคลื่อนย้ายได้ง่าย ถุงหมู่นี่มันสิดีกว่า <coughs> กระถางอยู่เด้ กว่ากระถางอยู่ก็เข่งอยู่เด้ เพราะว่าหมู่นั่นค่ะตากแดดโดนๆ แล้วก็กรอบเนาะ ก็ใส่ปนๆ กันไปล่ะ ไปเก็บบักแตงเฮา มาเก็บบักแตงบัดนี้ ออกมาเก็บฝั่งนี้ดอก <laughs> จ้าเอ๋ เก็บไป นี่ เก็บไปจ้ะ น่าจะมีสองลูกนี่แหละที่พอเก็บ อันอื่นก็ที่จริงก็เก็บได้อยู่ แต่ว่าให้มันโตก่อน เก็บไปตำซื้อสองหน่วยก็พอ
ก็ได้เนาะ
แม่นเสียดายมันน่ะนะ มันสิใหญ่ได้อีกอยู่เห็นไหม
แต่ว่ามื้อวันอาทิตย์นี่ก็ได้นะ ขึ้นไวไว
ลองดูล่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว งาม ยังไงก็มาแล้ว เก็บบางน้ำไปน้ำก่อน เบิ่ง <laughs> หน่วยใหญ่เติบ หมู่บ้านก็เก็บไปส่งเขา แม่ค้าอยู่ตลาดแวงใหญ่
100
100 ล่ะ ขายนี่ก็หน่วย 20 บาท 25 บาทอยู่เด้นี่พี่น้อง เห็นว่าซ้ำนี่ก็ได้ มึงดูหน่วยซ้ำหัวเลย มันยังสามารถโตไปได้อีกแล้วเนี่ย แล้วก็ยังอ่อนพร้อมเด้ มันว่าโตก็ได้
อันละว่าอันเสือรุ่นอันเก็บมาให้ข่อยอันแก้วลูกให้เลยเด้อ อันนี้ก็อ่อนอยู่ดอก ว่าซั่น แต่ว่าข่อยอยากได้แบบเม็ดว่าซั่นนี่
นี่
จัดไปค่ะ
วันนี้จะเอาไปแกงใส่ไก่ พุ่นน่ะ หน่วยพุ่นก็มี แต่ยังเห็นหน่วยหนึ่งอยู่เด้อพุ่น บวบนั่นนี่ก็เอา
เก็บเบิดเลยเก็บทุกอย่าง
เก็บไปนำ บวบ หาเล็มบักถั่วก่อน
ถั่วหลายอยู่ดิ
บักถั่วหน่วยก็บ่ตรงคือจั่งแรกๆ แล้วล่ะ เพราะว่ามันสิหมดหุ่นแล้ว ก็พอได้เก็บไปตำอยู่
พี่สาย อย่าไปอมน้ำ อย่าไปเล่นเครื่องตัดหญ้าพอพีช
พี่พีชเอ้ย มันจะล้มใส่ได้ลูก
ไม่เกี่ยวเลย เราน่ะอย่าไปเล่นเครื่องตัดหญ้าปู่ ตัดเครื่องมันอยู่ตรงไหน
มาหาเก็บหาเล็มไป ก็ได้ตำให้เที่ยง เนี่ย โอ้ย หักก็มี
กินเบียร์ ขอบคุณค่ะ ไม่ได้เห็นของแปลงผักเลย มื้อแลงเนาะ
มื้อแลงหัวมันฮ้อนนำล่ะ ลองดู ก็ยังพอได้เก็บไปตำอยู่นี่ เห็นว่าก็ได้ มันว่าหน่วยบ่ตรงคือจั่งที่แรก เพราะว่ามันสิหมดหุ่นแล้ว
มันบ่ยาวเอาไปตำ
แม่น ก็พอได้เก็บไปตำกินเฮาอยู่ บักถั่วนี่ก็ขายจนล้าเลยเด้อนี่พี่น้อง พุ้นน่ะเบิ่งบักบวบดูล่ะ เบิ่ง อันนี้เอาไว้เฮ็ดแนวนี่ ก็สิบ่เก็บมัน หน่วยนี่กับหน่วยพุ้น เอาไว้เฮ็ดแนว ที่เห็นอยู่ขี้ดินนั่นกะมันม่วงเด้จ้าน่ะ เห็นปะ
เออ มื้ออื่นเฮามาขุดมันบ่นี่
น่าจะเป็นหัวแล้วล่ะ แต่ว่าก็บ่ทันได้มาเบิ่งจักเทื่อ แต่คิดว่าเป็นแล้วล่ะ ปลูกไว้โดนแล้ว
แต่บักถั่ว
ใส่ปุ๋ยแล้วก็หดน้ำบัดนี้
แม่น ใส่ปุ๋ยมันมีดอก เที่ยเก่า ไปคิดบ่ได้ซื้อเขาจ้ะ
เบิ่ง ลูกโตๆ เหี่ยหมู่น้อยๆ ก็มี เหี่ยเบิ่งดูล่ะ สิว่าให้มันดกจั่งไหนเบิ่งดู หน่วยน้อยๆ เหี่ย ตอนนี้ก็สี่หน่วยแล้วแหม เฉพาะหม่องนี้เด้นี่ พุ้นทางพุ้นอีก แล้วก็พุ้น บักบวบหมู่น้อยๆ แน่ๆ ก็หลาย ฝั่งพุ่นก็มีคือกันพุ่น เลี้ยวไปก็เห็นโอต้นอยู่
บ่ได้ปลูกไปได้สิ เราก็ว่ามาขายตลาดได้ไง นั่งเรือปลูกเอง ปลูกอีหลีแหละ แต่ว่ากูบ่หาพันธุ์เป็นราคา
ไปเก็บบักเขือบัดนี้ เก็บบักเขือ
อันน้อยน้อยยังกรอบกรอบ ทั่วไหม กรอบดี เพียเต็มอยู่ ปลูกผักกินผล เจอยอดตัด เด็ดยอด เด็ดยอด เขาบอก แล้วท่านจะกินตลอดปี นี่บักบวบหน่อยหนึ่งหนู หนูนะ ดูพวกเสา ดูพวกเสาเด้อ
มันยังไม่โตเท่าไหร่ แสดงว่าห้อยมาเก็บไปแน่นอน
กูเก็บเด้ กูโตเก็บเด้
มันก็น้อยโพดนี่นะ ผู้เขาไปเฮ็ดกินมันก็พอกระเทินเนาะ
กูมาเก็บ กูมาเก็บแล้ว
ต้นนี้ นั่นน่ะต้นนั้น
ต้นนี้รู้สึกว่า มีต้นนั้นได้หลายต้น ต้นนั้นต้นเดียวนะ เขาให้หากมันน่ะ เอี่ยงเขาเอิ้น
นี่ไง ลูกมัน
ออกจากดากมันก็เอาเลย เพราะว่าหมดกันล่อหมู่มันน่ะ มันบ่ได้ มันบ่ได้อันนั้น
ไป
ถึงมาหดเพียเด้ บ่มีแล้วเนาะ บ่มีแล้วเนาะ กูบ่เก็บเลย บ่เห็นเลยเนาะ เนี่ย เพีย
ดอกแคก็ได้ ไปเติมกัน ลวก เอายอดไปนำ แฮงเก็บแฮงแตกหรอกวะ แคก็ได้
เอาไว้นี่ก่อน กระป๋องเอาไว้นี่บ่ได้บ่ แล้ว
เออ แค่นี้ละ
บ้านมึงรดยัง
หนูหดแล้ว หดน้ำเปล่า หนูบ่ได้หดอันนี้ มื้ออื่นหนูก็สิหด
ไปลูกไป เอา ง่วงนอนลูก ง่วงนอน
ไป
พูดอะไรบ่